สี่สี่หกกำลังเข้าประแจในสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ตอนนี้เราก็มาถ่ายฝั่งตะวันออกหรือว่า ของสถานของทางรถไฟนะครับ เมื่อเช้าเราถ่ายฝั่ง ฝั่ง อะไรนะฝั่งคีรีรัตน์วันนี้จะถ่ายฝั่งสถาน รอบนี้จะถ่ายฝั่งสถานีนะครับ นี่ก็จะเป็นชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ แยกไปทางซ้ายก็จะเป็น สายคีรีรัตน์นิคม ส่วนตรงนี้ก็จะขึ้นกรุงเทพนะครับ ถ้าเป็นทางนี้ ก็จะมี สี่สี่ห้า สี่สี่หก แล้วก็คีรีรัตน์นะครับ ที่จะจอด แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นขบวนรถสินค้า ที่จะจอดสถานีนี้อยู่นะครับ แล้วก็เราได้ สัญญาณออกหรือยังเอ่ย ได้สัญญาณออกแล้ว ได้สัญญาณออกแล้วก็
ชุดละสามสิบจ้ะ
เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
มันจะมีชุดใหญ่ด้วยแต่ไก่มันชิ้นใหญ่มันไม่ถึง มีค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังจะสุดชานชาลานะครับ แล้วก็จะเห็นหอเสาสัญญาณอยู่ตรงนู้นข้างหน้าลิบๆนะครับ เมื่อเรามาถึงป้ายสุดชานชาลาแล้วก็ไป ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ